สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact ซึ่งเราจะมาคุยกันถึง Event ใหม่นะครับ ก็คือ Event สมบัติที่สาบสูญ ซึ่งเรามีโอกาสที่จะได้ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นมินิซีรีส์นะครับ มี 3 สีด้วยกัน เราเลือกได้สีหนึ่งนะครับ เริ่มต้น quest มา เราก็เข้าไปที่ quest ก่อนเลย แล้วก็ เข้ามาใน quest หนึ่งในนักล่าสมบัติ ซึ่งจะอยู่ที่ Stone Gate นะฮะ
あのじじいはどうだろうか。
เราก็มาคุยกับตัวนี้เลย คุยไปทำตามเนื้อเรื่องไปนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ โอเค เมื่อคุยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้แผนที่สมบัติมา ซึ่งจะมี Treasure Seeking Series มาให้เราด้วย นะครับ ตัวของ Event ก็บอกไว้อยู่แล้วว่า เมื่อเราเดินเข้าใกล้สมบัติ มันจะส่องแสงขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมขอใส่ ตัวซีรีส์แป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อเราสวมเสร็จแล้วนะฮะ เราก็สามารถ กดเข้าไปดูที่ Event ได้เลย รายละเอียดกิจกรรมนะครับ ซึ่งตอนนี้ จะเปิดให้ทั้งหมด 2 อันนะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะเปิดอีก 2 อัน ผมคิดว่า น่าจะเป็นเปิดไปเรื่อยๆ 7 วันทีละ2วันละ 2 ทีนะครับ ไป เราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าว่า มีที่ไหนบ้างนะฮะ ที่แรกเลย ก็คือ ที่ตรงนี้นะฮะ ตรง Falcon Coast ไป เราไปหาของกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะวางแมปให้ว่า สมบัติอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ fast forward กันไปเลย โอเค เราไปอีกที่หนึ่งเลยดีกว่า หลังจากครบแล้วเราก็สามารถไปที่หนึ่งได้ ซึ่ง ก็จะเป็นที่ที่หลิงจูพาสนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของของรางวัลกันดีกว่าว่าเราสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับ เอ้ยผิด โอเคเราก็จะมี Primo Gem 3 อันนะครับ Hero Wish อีก 10 Mystic Enchantment Saw หรือหินอัพอาวุธ 20 แล้วก็เงิน 200,000 นะครับ แล้วก็อันนี้คือซีรีส์ที่ผมพูดให้ฟังนะครับ โดยข้อจำกัดของอันนี้ก็คือ เราจะซื้อได้แค่อันเดียว จะมีแค่สีฟ้า สีม่วง และสีทอง นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไป ดูแล้วก็ เลือกเอาว่าอยากได้สีไหนนะครับ อย่าลืมว่าซื้อได้แค่อันเดียวนะฮะ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดต
変えられない。
ของวันพรุ่งนี้อีก 2 อันนะครับ
逆らえない。受け入れる。
ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆ จนจบ Event นี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย